โปรดทราบที่นี่สถานีนครราชสีมา ผู้โดยสารโปรดลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะ ขบวนรถที่จะออกเทียบในชานชาลาที่2
ที่นั่งเดียวในช่วงเวลาเกือบ 7 ปีการทำงานของสุรเสียงพลับพลาสวรรค์คือห้องช่างเครื่องบนรถดีเซลรางที่อยู่ชิดกับหัวรถหรือห้องคนขับในฐานะพนักงานรถจักรแขวงรถจักรนครราชสีมาที่ไม่มีห้องทำงานประจำ ทำให้ทุกวันของอดีตนักเรียนจากโรงเรียนวิศวกรรมการรถไฟรุ่นที่ 57 คือการเดินทางไปพร้อมกับขบวนรถขึ้นล่องเส้นทางภาคอีสาน สุดสายที่อุบลราชธานีกับหนองคาย เมื่อหมดหน้าที่แต่ละวันก็กลับบ้านพักที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับสถานีนครราชสีมาหรือที่เรียกติดปากว่าหัวรถไฟ แต่ไม่มีครั้งไหนจะกังวลใจได้เท่ากับวันที่มีกระแสข่าวว่า อาคารเก่าๆของสถานีเดิมอาจถูกรื้อทิ้งทั้งหมด เพื่อหลีกทางให้กับสถานีรถไฟความเร็วสูง ประเมินจากแบบอาคารขนาดใหญ่รองรับ Thailand High Speed Rail Project กว่า 3 ปีนับจากเริ่มต้นก่อสร้างเส้นทางไม่มีความชัดเจนว่าจะเก็บอาคารเก่าที่มีอยู่หรือทุบทิ้ง
อาคารชุดนี้ถือว่าเป็นจิ๊กซอว์สำคัญนะครับในประวัติศาสตร์ของเมืองนครราชสีมาปัจจุบันเนี่ยใช้เป็น กองสินค้าสำหรับ ส่งสินค้าทางรถไฟของสถานีรถไฟนครราชสีมา นะครับซึ่งในอดีตเนี่ยบริเวณนี้นะครับ เคยเป็นที่ตั้งของอาคารสถานีรถไฟนครราชสีมาแล้วก็ ปี 2488 เนี่ยได้ถูกระเบิดนะครับจาก สงคราม บางส่วนก็ถูกทำลายไปนะฮะส่วนที่ยังคงอยู่นะครับก็ได้มีการบูรณะขึ้นใหม่ให้ เหลือให้เห็นอยู่จนถึงปัจจุบันนี้ครับ
อาคารเก่าเนี่ยมันมีมูลค่าทางจิตใจ แต่ถ้าเกิดเป็นประเมินราคานะครับ มันค่อนข้างจะมหาศาล ถ้าเกิดคิดเป็นเม็ดเงินมันจะคุ้มกันไหม ถ้าเป็นเชิงการตลาดเขาอาจจะว่าไม่คุ้ม แต่ถ้าเกิดเป็นทางความรู้สึก เรื่องของจิตวิญญาณ เรื่องของความผูกพัน ต่อให้คุณมีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านคุณก็ซื้อเมื่อวานไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันเป็นเหตุผลที่เราอยากจะอนุรักษ์ตรงนี้ไว้ แล้วเราก็อยากจะเป็นกระบอกเสียงกระบอกหนึ่ง เป็นเสียงเล็กๆเสียงหนึ่งที่ส่งไปถึงทาง ผู้บริหารที่มีอำนาจตัดสินใจในการที่จะ ชะลอหรือการปรับเปลี่ยน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เราไม่ใช่ว่าเราจะคัดค้านเพื่อไม่ให้มีการก่อสร้าง เราดีใจนะดีใจที่มีการก่อสร้างได้ซ้ำไปแต่ มันน่าจะไปด้วยกันได้ทั้งสองทางคือเก็บไว้ด้วยแล้วสร้างใหม่ด้วย
ก่อนที่ถนนหนทางในนครราชสีมานะคะจะพัฒนาขึ้นมาขนาดนี้ทางรถไฟและอาคารรับส่งสินค้านี่แหละค่ะคือจุดเชื่อมนะคะในด้านการค้าและเศรษฐกิจของเมืองค่ะซึ่งตัวอาคารสันนิษฐานว่ามีอายุร่วมสมัยกับทางรถไฟสายแรกนะคะส่วนแนวรางที่เทียบเข้ามาเป็นรางที่มีระยะห่าง1 เมตรถือเป็นของใหม่เมื่อ100 ปีที่แล้วนะคะทำให้เท่ากับทางรถไฟสายใต้ค่ะนี่เป็นเกร็ดเล็กๆเท่านั้นนะคะจากความสำคัญของสถานีนครราชสีมาที่อยู่บนทางรถไฟความเร็วสูงและทางคู่ที่จะมาถึงในอนาคตค่ะ สถานีรถไฟนครราชสีมาเป็นปลายทางของเส้นทางรถไฟกรุงเทพนครราชสีมาหรือทางรถไฟหลวงสายแรกสร้างตามพระราชประสงค์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ด้วยเงินของรัฐกว่า 17 ล้านบาท เดิมชื่อสถานีรถไฟโคราชเปลี่ยนเป็นสถานีรถไฟนครราชสีมา ซึ่งอาคารแรกสร้างเหลือเพียงอาคารไม้เก่าทอดตัวยาวเป็นที่รับส่งสินค้า และภาพถ่ายก่อนปีพุทธศักราช 2465 เพราะอาคารสถานีจริงถูกระเบิดระหว่างสงครามมหาเอเชียบูรพา ซึ่งมุมมองของภาคีอนุรักษ์เมืองนครราชสีมาเห็นว่าอาคารปัจจุบันเป็นหลักฐานจากรอยต่อยุคสถาปนากรมการรถไฟถึงยุคสงครามโลก ควรค่าแก่การเก็บเป็นมรดกมากกว่าทำลาย เพียงเพราะรัฐต้องการเปิดทางให้การพัฒนาที่ไม่ได้สำรวจคุณค่าทางประวัติศาสตร์
มันจำเป็นไงคะ เพราะว่า เขาควรจะศึกษาก่อนใช่ไหมคะ แต่เกิดจากการที่ไม่ได้ศึกษา HIA ไม่ได้ทำ EIA ทีนี้แต่ในเมื่อมีประชาชนเรียกร้อง เพราะอันนี้คือการมีส่วนร่วมของประชาชน ซึ่งมันตรงใช่ไหม เขาก็ต้องฟัง คิดว่าเขาควรจะฟัง แล้วมันเป็นผลดีต่อภาพลักษณ์ของการรถไฟด้วย และแม้กระทั่งผลดีต่อเศรษฐกิจของการรถไฟด้วย ถ้าลองเก็บไว้ได้ทุกสถานี มันจะเป็นจุดศูนย์กลางของหลาย ๆ อย่าง อาจจะเป็น information center อาจจะเป็น ศูนย์นักท่องเที่ยว อาจจะเป็นศูนย์ธุรกิจบางอย่างที่จัดตลาดอะไรอย่างบางอย่างได้ และในประเทศที่พัฒนาแล้วทุกคนเก็บหมดนะคะ เพราะว่าบางทีเขาอาจจะลืมไปหรือว่าเขาไม่ได้ศึกษาประวัติศาสตร์ในระดับหนึ่งเนี้ย แล้วเขาอาจจะไม่รู้ว่ามันเพิ่มมูลค่าได้ ยังไงบ้าง ถ้าคิดในหลักเศรษฐศาสตร์เนี่ย มูลค่านี้ก็อาจจะหายไปอะไรเงี้ยหรือเสื่อมค่าความเสื่อมที่เราคิดตามหลักบัญชีหรืออะไรก็ตาม แต่ถ้าคิดถึงมูลค่าความสำคัญของสถานที่นะคะที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ย มันฝรั่งเรียก priceless อะคือประเมินค่าไม่ได้
ถ้ามันเป็นไปได้ก็อยากให้เป็นอย่างที่ชาวบ้านหรือคนที่รักหวงแหนอยากให้เป็นอย่างนั้น แต่ในเมื่อ มันเป็นลักษณะแบบต้องพัฒนาแล้วมันหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้ว ก็เข้าใจ แต่อยากให้เป็นบทเรียนจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งต้องการให้มัน ไปคู่กันอย่าแยกออกกันอนุรักษ์ด้วยแล้วก็พัฒนาด้วยให้ไปด้วยกันฮะต้องการให้อยู่ด้วยกัน มันถึงจะไปต่อได้ เพราะประวัติศาสตร์มันอยู่นานนะฮะไม่ใช่ว่าวันเดียวหายเลย
ระยะเวลาสิ้นสุดช่วงสัญญาก่อสร้างบีบเข้ามา ท่ามกลางเสียงเรียกร้องของคนในท้องถิ่นที่ร่วมสืบค้นคุณค่าความสำคัญของอาคารสถานีเพื่อเก็บรักษาไว้ เพราะเป็นสิ่งผูกพันกับวิถีชีวิตจนเป็นความทรงจำร่วมกันและเป็นมรดกของการรถไฟ ทำให้ส่งหนังสือเร่งด่วนถึงผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยและผู้เกี่ยวข้องเพื่อขออนุรักษ์ ดังเคยมีต้นแบบท้องถิ่นร่วมมือกันรักษาอาคารสถานีสูงเนินโคกกรวดขอนแก่นที่ได้รับผลกระทบจากการขยายเส้นทางรถไฟรางคู่มาแล้ว แม้เป็นเพียงการแก้ไขเฉพาะหน้าเพราะที่ผ่านมาแผนสร้างทางรถไฟของรัฐไม่เคยจัดสรรงบเพื่ออนุรักษ์อาคารเก่าของการรถไฟจนมีบทเรียนจากการรื้อทิ้งสถานีเก่าไปไม่น้อยในรอบ 4 ปีที่ผ่านมา ซึ่งภาคีอนุรักษ์เมืองหวังเห็นความเปลี่ยนแปลงก่อนสูญเสียหลักฐานทางประวัติศาสตร์จากโครงการสร้างทางรถไฟ น้ำอ้อยจำจิต Thai PBS รายงาน